ฉัหลังนายล้มันจะหมดเนี่ยหนอยมาแตะตัวฉ okay. ันไว้อีส่วบ้าโอ้ยเ้อะไรวะเนี่ยตายตเจ็โอ้ยตายากตายันลุเกแก่ถอหน่ยายมาให่อย่าดด้อย่าอย่าหาเลยไว้เลเพื่อนก็จบนะไว้อยู่แล้วน่าอัจยฉันตายมาตายเลยยังไม่รูกนย่าฝั่งนี้เรียบร้อยโอเค โอเคโอเคไปฝอที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยเจ้าพวกในนี่มันคืออะไรกันมีแต่ตัวประหลาดทำไมพวกมันที่นี่ถึงโวนขางไว้เรียบร้อยวาไงไทำไมที่นีมันน่ากลัวจ <ะ S 1> ังเลย,ยอดไปเลยจัการกับมันที่นี่มันใหญ่มากเลยนะ เดินระวังเบนนะพวกเราพวกนายคิดว่าอะไรอยู่ร้านประตูใหญ่นี่ฉันไม่อยากรู้เลยตั้งหาก้ยอะไรเนี่ยฉันเองแหละไอ้บันเมื่อยิงเลยเอาหัวพวกเฮ้ยมันไปเป็นอะไรเลยแกคือคนถัดไปเข้ามาสิวะโอยจิตเอ้ยฉันขังจะอะไรง่ายๆเลยนะไอ้เพื่อฉันโอยอะไรเนี่ยโอยโอยเขียบอะไรไหมเพื่อนสบายมากมักมีมาใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย จะรอดไมพวกเราหนีก่อนดีกว่าพวกเราทงนี้ทงมีเเ้เร็วก้าเร็วกว่านี้เพื่อนวิ่งมามันโผเลยรอบหน้าฉันเอาเจ็ตแพดมาด้วยดีกว่ามาจะทุบฐานเลยเฮ้ยจี๊ยบเร็วเพื่อนเรารอดแล้วเรารอดแล้วว้วบววยแล้ววิววแว้วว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 ว่อ หนีไม่หยุดเลยสู้ก็ไม่ได้ไอ้นี่ประตูนี้ปลอดภัยเข้าไปเพื่อนเข้าไปมากันเข้าไปไม่ทันแล้วเราต้องปิดประตูเดี๋ยวอย่าพึ่ black, ง black รอพวกเ้าก่อน,นออจะถึงน้ำปิดทันเดียวอบก็า a ทำไมแกทำแบบนี้เพื่อนเราต้องตายกะเพราะว่าแก ฉันขอโทษฉันรอข่าแกอยู่นะไอ้พวกเขี้